สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Ad นะครับ ในวิดีโอ EP ที่ 27 แล้วนะครับ วิดีโอ EP นี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างพิเศษนะ เพราะว่าผมไม่ได้มาสอนยิง ad นะครับ แต่จะมาสอนการฟาร์มบัญชีครับ จะทำยังไงให้เรามีบัญชีที่เอาไว้ใช้ในการยิง ad เยอะๆ บางคนก็ต้องไปซื้อถูกไหมไปซื้อบัญชีเขียวบัญชีปลด limit หลายคนก็ถามผมเรื่องนี้ว่าคุณณัฐวุฒิครับ ช่วยแนะนำแนวทางหน่อย คือต้องบอกก่อนว่าถ้าสินค้าของเราเนี่ยมันเป็นสินค้าประเภทสายขาวนะครับ ก็คือเป็นสินค้าที่มันไม่ได้ผิดกฎอ่ะผมว่ามีแค่ 1-2 บัญชีสำรองไว้เนี่ยเพียงพอแล้ว ถ้าเราจะมี 1-2 บัญชีเอาไว้ใช้แค่แบบเล็กๆน้อยๆนะ คุณไปหาโทรศัพท์แบบนี้มาสักเครื่องหนึ่งก็ได้ ซื้อใน Shopee ซื้อแถวร้านแถวบ้านเนี่ยหลักร้อยบาท ใส่2ซิมได้ เพื่อที่จะต้องทำอะไรครับ เอา2ซิมเนี้ยเอามาสมัคร Facebook สำรองเอาไว้ แต่ถ้าบางคนเป็นสายเทา ต้องการที่จะแบบลงลึกรายละเอียดมากกว่านั้น ผมจะมาพูดถึง 4 อุปกรณ์หรือว่า 4 แนวทางในการที่จะต้องมีไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในการฟาร์มบัญชี ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ กดแชร์หน้าจอนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เบื้องต้นนะครับก็คือเครื่องที่ชื่อว่า Axim Card อันเนี้ยไปหาซื้อเอาได้นะครับใน Shopee ใน Lazada มีขาย เครื่องหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาท ไอตัว Axim Card คืออะไรครับ มันมีหน้าที่ยังไง มันมีหน้าที่ก็คือเหมือนกับมือถือแบบเนี้ยทุกประการเลยนะครับ เหมือนกับมือถือแบบเนี้ยทุกประการเลย แต่ว่ามันจะสามารถอ่านซิมแบบว่าโดยที่ไม่ต้องมานั่งแกะฝาไม่ต้องอะไรเงี้ย เราสามารถเอาซิมเสียบเข้าไปในเครื่องได้เลยนะครับ อันนี้คือเครื่อง Axim Card เพราะฉะนั้นอันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการมีหลายบัญชีนะครับ ไปซื้อติดเอาไว้ เพราะว่าถามว่าเราทำไมเราจะต้องเอาซิมมาใส่ที่มือถือ เพราะเราต้องการเอา OTP ไงครับ เวลาเราได้ OTP เวลา Facebook ให้ยืนยันตัวตน2ชั้น เราจะได้เอารหัสที่มันส่งมาในมือถือเบอร์ใหม่ของเราเนี่ยเอาไปใส่เพื่อล็อกอินได้ อันนี้คืออุปกรณ์ที่1ที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ ถ้าเป็นสายเทานะ แล้วไม่อยากไปซื้อบัญชีอยากฟาร์มไว้ใช้เองนะครับ อุปกรณ์ต่อมานะครับ ที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีก็แน่นอนเลยเนาะมันก็คือซิมมือถือครับ เยอะแยะมากมายเลย อยากจะได้กี่ account กี่บัญชีมาซื้อถูกเอานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มักจะใช้เป็นพวกซิมเติมเงินนะครับเราก็คอยแค่เติมวันเอาไว้รักษาวันไม่ให้มันหมดแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็มาซื้อซิม พอซื้อซิมเสร็จปุ๊บก็ไปเปิดซิมกับผู้ให้บริการซิมนั้นๆ โดยใช้บัตรประชาชนของเรานี่แหละในการเปิดซิม เพราะฉะนั้นการฟาร์มบัญชีจำเอาไว้ว่าต้องทำทุกอย่างเหมือนกับเราเป็นคนอีกคนหนึ่งเลยนะครับ คือจะไม่สามารถที่จะไปเอารูปเดิมมาใช้ได้ ไม่สามารถจะตั้งชื่อคล้ายกับแบบเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นการเปิดซิมก็จำเป็นต้องเปิดใหม่เบอร์ใหม่เมลใหม่ทุกอย่างใหม่เลยนะครับ แล้วก็จำเอาไว้ว่าทุกครั้งจะต้องมีโปรแกรมในการล้าง cache แล้วก็ล้างคุกกี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง search ให้ดูนะครับ โปรแกรม ล้าง cache ล้างไฟล์ขยะครับ ล้าง cache โปรแกรมล้าง cache นะครับ ล้าง cache เพิ่มประสิทธิภาพเนี่ย ส่วนใหญ่ไอ้พวกโปรแกรมทำความสะอาดเครื่องมันจะมีเป็นโปรแกรมล้าง cache แล้วก็ล้างคุกกี้มาให้อยู่แล้ว ถามว่าล้าง cache เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้ AI มันจำค่าเก่า เพื่อไม่ให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราใช้คอมเครื่องเดียวเนี่ยในการล็อกอินเข้ามาเพื่อที่จะสมัคร Account นะ คราวนี้ต่อมาคือแน่นอนครับ การที่จะต้องมานั่งสลับ Facebook ไปสลับ Facebook มาเนี่ยมันดูยุ่งยากใช่ไหม เขาก็จะใช้วิธีการคือไปหามือถือ ถูกๆสักเครื่องหนึ่งที่เป็น Android ครับ แล้วก็ไปเลือกใช้ แอปโคลนแอปครับ นึกภาพไหมเพราะนั้นเราจำเป็นต้องมีมือถือ 2 เครื่องนะครับ 1 ก็คือเครื่องอ่านซิมการ์ด Axim 2 ก็คือในส่วนของมือถือที่เอาไว้สำหรับโคลนแอป เอาไว้โคลนแอป อาจจะเป็นเครื่องถูกๆก็ได้ ที่มันใช้ Android ได้อะแล้วก็ไปโหลดแอป เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลยนะครับ ที่เป็น Go Multi App อะไรพวกนี้ที่สามารถโคลนแอปได้หลาย ๆ แอป เพราะฉะนั้นเราก็จะโคลน Facebook ครับ แล้วแต่ละ Facebook ก็จะล็อกอินคนละบัญชีไปเลยนะครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วไปเปิดแอปอีกตัวหนึ่งไปหาแอปมาอีกตัวหนึ่งชื่อแอปว่า VPN ครับ VPN คืออะไรจริงๆ VPN เนี่ยถ้าใช้บนคอมก็เป็นโปรแกรม ถ้าใช้บนแอปก็มันก็คือแอปตัวหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถไปใช้แบบฟรีก็ได้ หรือไปใช้แบบ ผู้ให้บริการก็ได้นะครับ ถ้าให้เป็นผู้ให้บริการจะปลอดภัยกว่า VPN ก็คือโปรแกรมที่เอาไว้แปลงค่า IP ของเราครับ เพื่อไม่ให้ Facebook จำค่า IP ได้ว่า Facebook นี้ล็อกอินจากที่ไหนที่เดียวกันหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นครับ แล้วก็เป็นการป้องกันเรื่องการโดนแฮ็กนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นแฮกเกอร์ก็จะไม่รู้ว่า IP address ของเราเนี่ยล็อกอินจากที่ไหนนั่นเองเพราะมันจะหลอกไงหลอก IP เช่นอาจจะไปล็อกอินที่มาเลเซียที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยทำได้หมดนะครับ ลองมาใช้กันดู เท่ากับว่าจะมีโทรศัพท์ 2 เครื่องนะ มีซิม มีแอปโคลนแอป แล้วก็มี VPN ครับ นี่คือนะครับ 4-5 อย่างที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องมี ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้มือถือที่เพื่อนๆใช้อยู่แล้วก็มีแค่ 4 อย่าง ที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการ โคลนบัญชีฟาร์มบัญชีแบบจริงจัง แต่ถ้าไม่จริงจัง แบบที่ผมบอกคือเป็นสายขาวมีสำรองเอาไว้สัก 2-3 บัญชี ก็มีมือถือเครื่องเดียวพอครับ เป็นมือถือที่เอาไว้ใส่ 2 ซิมพอแล้ว เอาไว้รับ OTP เวลาล็อกอิน แล้วก็จำเอาไว้ว่าทุกครั้งที่เราโคลนแอปนะครับ ตัวบัญชีที่ล็อกอินเข้ามาเนี่ยก็พยายามที่จะเปิดเข้าไปแล้วก็โพสต์นู่นโพสต์นี่บ้างนะครับ เพื่อให้มันดูเหมือนกับว่าเราเป็นคนจริงๆที่เล่น Facebook นี้จริงๆ แล้วก็เฟซที่ทำการสร้างขึ้นมาใหม่อย่าเพิ่งรีบเอาไปยิงโฆษณา สร้างทิ้งไว้ก่อนนะครับ ผ่าน 2-3 เดือนแรกบัญชีเริ่มแข็งแล้วค่อยเอามาเริ่มยิงโฆษณานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฟาร์มบัญชีที่เขาใช้ฟาร์มขายกันเลยนะครับ ผมก็มาเผยไต่ให้หมดเลยนะ ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี Channel Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณให้ด้วยนะที่ใต้คลิป ถัดมาก็จะเป็น Line @nattawut854 นะครับ สามารถ follow ไว้ได้นะครับ แล้วก็เวลามีคลิปใหม่ๆใน YouTube ผมจะ broadcast ให้คนที่ follow เนี่ยได้เรียนฟรีก่อน แล้วก็ถัดมาครับจะมีกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มคลังความรู้นะครับ เป็นกลุ่มที่เอาไว้พูดคุยตอบคำถามต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถมาตั้งกระทู้ถามนู่นถามนี่ได้ แต่จะมีเงื่อนไขคือห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขายนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Fanpage Nattawut Puphet เป็นชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ และที่สำคัญคืออย่าลืม เข้ามาส่องบ่อยๆ มาอัปเดตข้อมูลบ่อยๆ เพราะว่า Fanpage เนี้ยตอนนี้ผมพยายามที่จะทำให้มันเป็นแบบ เพจที่เอาไว้อัพข้อมูลข่าวสารให้ความรู้ต่างๆนะครับ แทบจะโพสต์ทุก 3 ชั่วโมงเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวครับ Facebook ส่วนตัวเนี่ยจะเป็นชื่อภาษาไทยเฉยๆ แบบนี้ search คำว่า Nattawut Puphet ก็จะเจอเลย แต่ว่าก็จะมีเป็นพวกเฟซปลอมด้วยนะ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ก็ต้องระวังด้วยเฟซจริงจะมีคนติดตามอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เต็มก็ add friend มาได้นะครับ ถ้าเพื่อนเต็มก็กด follow กดติดตามเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเป็นรายการโปรดด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเอาไว้เป็นไอเดียสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำการฟาร์มบัญชีเอาไว้ยิง ad นะครับ บางทีบัญชีโดนปิด ไปซื้อบัญชีมาก็กลัวโดนเขาแฮ็กไปซื้อมายิงได้แป๊บเดียวก็โดนปิดอีก อันนี้ก็เอาไว้ฟาร์มใช้เองเลยแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ